สวัสดีค่ะ ออนนี่ค่ะ วันนี้นะคะออนนี่ก็มีกิจกรรมที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆหน่อยค่ะ พอดีว่าออนเนี่ยไปรับคำท้าจากพี่ๆทีมงานเกม Rhythm Enjoy นะคะ ที่เป็นเกมเต้นบนมือถือนะคะอ่ะเคยเล่นกันหรือเปล่าเป็นเกมใหม่แล้วออนก็ติดอยู่เหมือนกันนะคะ พี่เขาท้ามาว่าออนนี่เนี่ยมีเพื่อนเยอะจริงหรือเปล่านะคะ โดยขอไลค์ให้ในเกม ห้าร้อย ไลค์ค่ะ ว่าออนจะได้ถึงไหม แถมยังนอกจากต้องแข่งกับตัวเองแล้วนะคะ ยังต้องแข่งกับคุณเพียวแน่นอก แล้วก็คุณแฮปปี้พอลล่าอีก ท้ามาแบบเนี้ยยอมไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆต้องช่วยออนนี่นะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ถ้าครบ ห้าร้อย ไลค์นะคะ ออนนี่นะคะก็จะมีคลิปคอสเพลย์พิเศษพิเศษให้ทุกคนดูแน่นอน อยากรู้หรือเปล่าตัวอะไร อืม อากาศแบบนี้นะคะ ก็นึกได้อยู่ตัวเดียวเลยค่ะ Elsa ค่ะ จาก Frozen ค่ะ
Let it go, can't hold it back anymore.
ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้คอสการ์ตูนจากดิสนีย์ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อยากเห็นไหมอยากเห็นไหมเหอะอยากเห็นไหมนะ ก็เข้ามากดไลค์กันเยอะๆนะคะ ขอแค่ ห้าร้อย ไลค์เท่านั้นเอง ได้ไหมเอ่ย
Let it go.
หยิบมือถือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตขึ้นมา แล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน search ว่า RNJ แล้วกด Install ได้เลย ได้ทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ จากนั้นเมื่อสร้างตัวละครของเพื่อนๆเสร็จแล้ว กดเข้ามาในเกม คลิกที่อันดับ แล้วก็คลิกเข้ามารูปของออนนี่เลยค่ะ ชื่อออนนี่นะคะ เพื่อเข้าสู่มินิบล็อกของออนนี่ในเกมค่ะ ทีนี้กดเข้ามาที่พูดคุยนะคะ จะเห็น status ที่เป็นภาพของออนนี่เอง จากนั้นก็กดไลค์ให้กับภาพนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะวิธีกดไลค์ให้ในเกมเนี่ยไม่ยากเลย รีบดาวน์โหลดเกม RNJ ที่ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะคะ แล้วก็เข้ามากดไลค์ให้กับออนนี่ค่ะ ขอแค่ ห้าร้อย ไลค์เท่านั้นเองนะคะ แล้วออนนี่นะคะ ก็จะทำคลิป Elsa ออกมาให้ทุกคนดูแน่นอนค่ะ
Let it go.
เนี่ย ถ้าทำให้กรุงเทพเย็นขึ้นเนี่ยก็คงดีมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้กับในเกมนะคะ ไม่ใช่กดไลค์ให้กับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็กดได้ค่ะ แต่ว่าในเกมสำคัญกว่าค่ะ ขอแค่ ห้าร้อยไลค์เท่านั้นเองนะคะ แล้วเจอกันค่ะ อยากเป็น Elsa แล้วนะ
Here I stand, here I stay. Let the storm rage on.